นี่ทำเมนูอะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาไปหน่อยครับ มาดูพี่กะลาทำเมนูอะไรครับ โอ้ นี่ปลาครับ
ทอดปลาครับ
นี่ทอดปลาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวคนบ่อย ถ้าคนบ่อยเดี๋ยวมันกรอบ ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยคน เดี๋ยวค่อยคน อันนั้นพี่กะลาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังเริ่มทำเมนูแล้วครับ นี่ใส่กระเทียมลงไปแล้วครับ อ้าว น้ำมันยังไม่ร้อน เราใส่กระเทียมแล้วครับ กระเทียมเป็นหัวๆ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูผักนะครับ เมนูผักอีกแล้วครับผม เนี่ย อ๋อ นี่วิธีเก็บผักนะครับ ไม่มีตู้เย็น เราเก็บผักอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม อ๋อ เก็บห่อไว้อย่างนี้เลย เรียบร้อย แม่ธง เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม